กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สู่เรื่องราวของลุงประยงค์ขุนแผนตกอับกิ๊กก็ไม่เอาเมียเก่าก็ไล่หนีมันช่างชีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าลุงประยงอยากจะเจอรักแท้ได้เพียงรักแร้เรื่องราวของลุงประยงค์ขุนแผนตกอับจะมีที่มาที่ไปยังไงแกไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้ถึงถูกปฏิเสธความรักคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของลุงประยงค์ขุนแผนตกอับกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดอนผู้กันเพื่อนตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีส่งเข้าประกวดอีกแล้วกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายประยงกันเพื่อนนามสกุลคำมุสิอายุ 62 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงประยงก็แล้วกันกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของลุงประยงแกมีเมียอยู่หนึ่งคนกันเพื่อนชื่อว่าพิสมัยคำมุสิอายุ 59 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าป้าพิสมัยก็แล้วกันสองคนนี้แต่งงานกันมาหลายปีดีดักจนมีลูกด้วยกัน3คนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวโตกันหมดแล้วกันเพื่อนตัวของลุงประยงก่อนหน้านั้นแกมีอาชีพขับรถเทศบาลกันเพื่อนมีเงินเดือนกินเวลาแกไปทำงานตรงนี้แกมีกิ๊กเยอะกันเพื่อนไปทำงานที่ไหนแกก็มีกิ๊กที่นั่นบางแหล่งข่าวบอกว่าแกมีกิ๊กถึง52คนกันเพื่อนไปโก่งตึงๆกับน้องนางหางเครื่องสาวแก่แม่ไม้ตรงนี้แกเก็บเลี้ยวกันเพื่อนบางทีก็ไปคุยเขาบางทีก็ซื้อเบียร์ให้เขากินบางคนหลงคารมแกบางคนหลงไหลในหน้าตาหล่อเหลาของแกก็ให้แกสโมกโกกด่ากันเพื่อนแกก็มีความสัมพันธ์กับหญิงสาวไปเรื่อยๆกันเพื่อนเรียกว่าลอยลมเรียกว่าลอยลำกันเลยทีเดียวเป็นขุนแผนแห่งเมืองอุดรกันเพื่อนเป็นฉายาของลุงประยงกันเพื่อนใครเห็นลุงประยงก็น้ำเดินน้ำไหลลักษณะเป็นแบบนั้นไปสาวแก่แม่ไม้หลายคนมาติดพันแกกันเพื่อนจนกระทั่ง4 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกตัดสินใจยกมือบายบายตัวของป้าพิสมัยกันเพื่อนบอกพอกันทีชีวิตนี้ขอมีเมียใหม่กันเพื่อนตอนนั้นเองตัวของลุงประยงยังทำงานอยู่กันเพื่อนยังมีรายได้ยังมีเงินเดือนเมียใหม่ของลุงประยงก็ไม่ว่าอะไรก็เลยให้ไปอยู่ด้วยกันเพื่อนตัวของลุงประยงก็แพ็คข้าวแพ็คของใส่เสื้อผ้าตัวงามเดินออกจากบ้านอำลาป้าพิสมัยไปอยู่กับเมียใหม่ตัวของป้าพิสมัยได้แต่นั่งร้องไห้อซิอซิอยู่ที่บ้านกันเพื่อนน้ำตาหลั่งลินน้ำตานองหน้ากันเพื่อนตัวของลุงประยงจากไปตัวของป้าพิสมัยแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็ได้แค่ทำใจกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของป้าพิสมัยแกก็เริ่มใช้ไรกว่าเดิมกันเพื่อนเริ่มเดินสายออกดูหมอลำออกหาผู้บ่าวสำน้อยคบเพื่อนคบฝูงลักษณะเป็นแบบนั้นไปแกก็ไม่ได้แยแสอะไรตัวของลุงประยงต่างคนต่างอยู่กันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีปัญหากันเพื่อนจนกระทั่งเมื่อประมาณปี2 ปีที่แล้วตัวของลุงประยงแกเกษียณกันเพื่อนตรงนี้เองเงินทองก็ล่อยหลอเงินเดือนก็ไม่มีปรากฏว่าเมียใหม่ของลุงประยงเขารู้สึกเบื่อหน่ายกันเพื่อนตัดสินใจยกมือบายบายตัวของลุงประยงกินแต่เหล้าเมาแต่ยาตรงนี้เงินเดือนก็ไม่มีให้เขาใช้เขาก็เลยจากลุงประยงไปกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกก็เลยเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกันเพื่อนเหลียวซ้ายแลขวาไม่เจอใครน้องนางหางเครื่องที่จะให้สโมกโกกดักจะให้กระเด้าก็ไม่มีตรงนี้เองแกก็เลยชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนอยากจะกลับมาคืนดีกับป้าพิสมัยกันเพื่อนแกก็เลยมาตามง้อตามงอนนึกถึงเมียเก่าเมียเก็บของแกนั่นก็คือป้าพิสมัยกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกก็เดินทางมาที่บ้านของป้าพิสมัยกันเพื่อนมาพูดมาคุย มาตกลงกันกันเพื่อนว่าอยากจะอยู่ด้วยกันเหมือนผัวเมียสมัยก่อนกันเพื่อนตรงนี้เองความรักยังหวานยังแหววอยู่หรือไม่แกถามป้าพิสมัยกันเพื่อนตัวของป้าพิสมัยแกก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนในฐานะของผัวเก่าตัวของป้าพิสมัยก็เลยให้โอกาสตัวของลุงประยงเข้ามาอยู่ในบ้านกันเพื่อนแต่มีเงื่อนไขว่าต้องทำมาหาแดกกันเพื่อนตรงนี้เองห้ามอยู่เปล่าๆเปลี่ยวๆต้องช่วยกันทำมาหากินห้ามกินเหล้าสำมะเลเทเมาเหมือนแต่ก่อนกันเพื่อนเงื่อนไขตรงนี้ป้าพิสมัยเป็นคนตั้งขึ้นมากันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของลุงประยงก็ได้โอกาสอีกหนึ่งทีกลับมาใช้ชีวิตคู่กับป้าพิสมัยอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนจังหวะนี้เองป้าพิสมัยแกก็ยังเดินเกมเก่ากันเพื่อนออกไปฟังหมอลำสนุกสนานกับเพื่อนตัวของลุงประยงแกเกิดอาการหึงหวงกันเพื่อนแม้ว่าจะเลิกลากันไปตั้ง 3-4 ปีตรงนี้เองแกอยากสโมกโกกด่ากันเพื่อนงัวเคยขาม้าเคยขี่แกอยากจะมีความสัมพันธ์กับป้าพิสมัยตรงนี้เองก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันกันเพื่อนเวลาป้าพิสมัยออกไปดูหมอลำกินเหล้าเมายาตัวของลุงประยงแกก็จะด่ากันเพื่อนมีการโวยวายมีการท้าตีท้าต่อยเงื้อมือแล้วเงื้อมืออีกจะต่อยป้าพิสมัยกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปไอชิบหายตัวเองทำได้คนอื่นทำไม่ได้ลักษณะแบบนี้ก็มีกันเพื่อนป้าพิสมัยแกก็เลยยกมือบายบายกันเพื่อนไล่ลุงประยงเหมือนกับหมูกับหมากันเพื่อนบอกออกไปออกไปชิวชิวชิวออกไปจากชีวิตกูอย่ามาตามราวีอย่ามาวุ่นวายกันเพื่อนอุตส่าห์ให้โอกาสอุตส่าห์ให้แก้ตัวแต่ตัวของลุงประยงแกรักษาไว้ไม่ได้กันเพื่อนแกจะเดินเกมเก่าแกกินได้คนเดียวเมาได้คนเดียวป้าพิสมัยห้ามทำลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้ก็เลยแตกหักกันกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกก็เลยซัดเสพเนจรกลับไปนอนที่บ้านเก่าของแกกันเพื่อนกลับไปกินเหล้าย้อมใจอยู่ประมาณ 2-3 วันเมาเป๋กันเลยทีเดียวอกหักจากรักใหม่แถมรักเก่าก็ไม่ให้อภัยกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ชีช้ำกะหล่ำปีตัวของลุงประยงแกนึกแล้วนึกอีกกันเพื่อนเอายังไงดีกับป้าพิสมัยหลังจากนั้นตัวของลุงประยงกันเพื่อนแกตัดสินใจพกปืนขนาด.38มาเป็นปืนลูกโม่กันเพื่อนในวันที่2พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาตัวของลุงประยงแกไปเติมเหล้ามากันเพื่อนเกิดอาการเป๋เกิดอาการเมาเดินเซถลามาที่บ้านของป้าพิสมัยกันเพื่อนเพื่อมาพูดคุยเพื่อมาตกลงกันกันเพื่อนเงื่อนไขของลุงประยงเป็นแบบนี้กันเพื่อนถ้าป้าพิสมัยไม่คืนดีกับแกก็ต้องแบ่งสมบัติให้แกกันเพื่อนป้าพิสมัยกับลุงประยงแกสร้างบ้านด้วยกัน2หลังแบ่งกันคนละหลังกันเพื่อนตรงนี้เองป้าพิสมัยแกไม่ยอมให้กันเพื่อนแกบอกว่าเลิกลากันไปนานแล้วตอนที่เลิกลากันก็ตกลงกันอย่างดีว่าตัวของลุงประยงจะไปแค่ตัวเปล่าไปอยู่กับเมียใหม่กันเพื่อนตัวของลุงประยงแกก็เลยโวยวายกันเพื่อนตัดสินใจชักปืนออกมาข่มขู่ป้าพิสมัยจ่อแล้วจ่ออีกจะเหนียวจะยิงกันเพื่อนตรงนี้เองสร้างความหลอกหลอนให้กับป้าพิสมัย หลังจากลุงประยงโวยวายอยู่นานสองนานกันเพื่อนแหกปากด่าป้าพิสมัยเดินป้วนเปี้ยนเซตุปัตตุเป๋อยู่บริเวณหน้าบ้าน จังหวะนี้เองตัวของป้าพิสมัยแกกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแกกันเพื่อน แกก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีกันเพื่อนโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแกให้มาดูแลแกกันเพื่อน ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนเพราะว่าลุงประยงกำลังนั่งเกาะลูกกรงอยู่บริเวณหน้าบ้านด้วยอาการซึมเศร้ากันเพื่อน จังหวะนี้เองร้องไห้อาซิอาซิอยากจะเข้าบ้านอยากจะไปคุยกับป้าพิสมัยกันเพื่อน จังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้าไปเกลี้ยกล่อมกันเพื่อนบอกให้ลุงประยงยอมสักทีเถอะอย่ามาเร้าหรืออย่ามาตอแยกับป้าพิสมัยกันเพื่อน ลุงประยงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเพื่อนเมื่อเมียของแกนั่นก็คือป้าพิสมัยไม่เอาแกแล้ว แกก็เลยตัดสินใจมอบปืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวลุงประยงไปที่โรงพักเพื่อดำเนินคดี ในข้อหาก่อความวุ่นวายกันเพื่อน เป็นบทสรุปของลุงประยงกันเพื่อนขุนแผนแห่งเมืองอุดรผู้ตกอับกันเพื่อน เมียก็ไม่เอากิ๊กก็ไม่มีกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป จังหวะนี้เองป้าพิสมัยแกออกมายืนยันกันเพื่อนว่าหลังจากนี้ไปจะเลิกลากับลุงประยงให้ขาดกันเพื่อนไม่เอาอีกแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ให้โอกาสอีกหนึ่งทีไม่ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ ตัวของป้าพิสมัยแกบอกประมาณนี้กันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายตัวของลุงประยงไม่เหลือใคร เหลือเพียงความเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกับกระเจียวหนึ่งอันไว้ปั่นยำเหงาใจกันเพื่อนชีวิตช่างชีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับขุนแผนเมืองอุดรคนนี้กันเพื่อน ก่อนหน้านั้นมีกิ๊กเป็น10กิ๊กก็เลิกลาไปพอจะกลับมาคืนดีกับเมียเก่าดันทำตัวเรื่องมากดันติดเมาดันทำตัวหึงหวงเมียเก่าก็เลยไม่ให้โอกาสตัวของลุงประยงคงไม่แคล้วต้องกลายเป็นคนเล่ร่อนต้องไปนอนตามศาลาวัดกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของลุงประยงขุนแผนแห่งเมืองอุดรผู้ตกอับกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนตอนมีไม่เห็นค่าตอนมีไม่รู้จักรักษา พอไม่มีใครคิดจะไขว่คว้ามามันก็ไม่มีประโยชน์กันเพื่อนตอนมีคือบ่รักษา มาไกวกว่าอย่างย้ำน้องเมื่อใจจะลองทำไมลองไปเรื่อยเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม